อันนี้เป็นตัวอย่างของทาง SebO Mirai นะครับที่เป็นรุ่นใหม่ใช้กับพวกโซลาร์เซลล์ได้ อันนี้จะเหมาะกับ ลูกค้าที่บอกว่ากลัวมีปัญหาเรื่องการเดินสาย ตัวนี้เป็น Wireless 100%เลยนะครับ เป็น True Wireless เป็นระบบ3เสา แล้วก็ เรียกว่าสามารถเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi หรือว่า Access Point ทุกที่ได้โดยที่ไม่ต้องเดินสายไฟเลย ใช้กับพวกอย่างพุทธเราที่เป็นชาวสวน ชาวไร่ตัวนี้มีโซลาร์เซลล์3ด้านนะครับ อย่างบ้านที่บอกว่ามีกำแพงไม่อยากเดินท่ออีกแล้วครับ แนะนำให้ใช้ตัวนี้ได้เลยครับ อันนี้พร้อมกับตัว Spot Flashlight สีขาวนะครับ 10 วัตต์ มีไซเรน 110 dB ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับ ที่เป็น Full HD 1080p มีความสามารถในการพูดเสียงออกมาได้ แล้วก็สามารถได้ยินโต้ตอบกันได้นะครับ กลางคืนมีอินฟราเรดแล้วก็กลางคืนเป็นภาพสีได้ด้วยนะครับ